สวัสดีครับทุกคนนะครับ ก็ห่างหายกันจากการทำคลิปไปนานนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีก่อนอื่นนะ ขอพูดก่อนเลยนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยปกตินะครับ ธรรมดานะครับ เปลี่ยนชื่อช่องใหม่ด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็จริงๆผมที่ผมมาทำ YouTube นะครับ เพราะว่ามีจุดประสงค์ก็คือ ผมต้องการเขาเรียกอะไรบันทึกไดอารี่ของตัวเองนะครับ กิจวัตรประจำวันไว้ดูตอนโตตอนแก่อะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วคราวนี้ก็ ผมก็ลองทำคลิปกินบ้าง <laughs> อะไรบ้าง แต่ว่ามันไม่ใช่ตัวตนนะครับ ซึ่งผมไม่อยากทำแบบนั้นนะครับ มันก็เลยรู้สึกหยุดลงคลิปมาเป็นอาทิตย์กว่าเกือบ2อาทิตย์นะครับมันเกิดจากเหตุผลนี้นะครับอ่ะคราวนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์เล่าเรื่องเล่าอะไรเกี่ยวกับชีวิตของผมนะครับเมื่อกี้เกริ่นไว้นะครับ สาเหตุที่ผมมาเปิดช่อง YouTube หรือว่าทำคลิปอะไรลงเนี่ยนะครับ ก็หลักๆก็อย่างที่บอกครับ เก็บไว้ดูตอนแก่นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมนะครับอยากมีสุขภาพที่ดีนะครับ อยากมีสุขภาพที่ดีมาก เอาง่ายๆผมไม่จำเป็นต้องหุ่นดีหรืออะไรนะ แต่คืออยากสุขภาพดี เพราะถ้าเราสุขภาพไม่ดีโรคมันก็จะรุมเร้าเราไปเรื่อยๆนะครับ หลายๆอย่าง แล้วก็ถ้าผมทำเกี่ยวกับกินเนี่ย มันก็จะส่งผลต่อร่างกายผมนี่แหละนะผมก็เลยหยุดดีกว่านะครับเนาะเบื้องต้นประมาณนี้นะครับ แล้วก็อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองนิดนึงนะครับ ช่วงนี้ผมเนี่ยก่อนหน้านี้นะคือเป็นเขาเรียกว่าไตรกลีเซอไรด์สูง คนทั่วไปอยู่ไม่เกิน150ผมไตรกลีเซอไรด์โดดไปนู่น320นะครับเวียนหัวมากทุกคน ผมก็เฮ้ยปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้แหละ มันอาจจะส่งผลถึงเขาเรียกว่าอะไรชีวิตเราได้นะครับ เพราะว่าไอ้เจ้าตัวไตรกลีเซอไรด์เนี่ยมันก็คือไขมันที่อยู่ในเลือดนะครับ มันก็จะไหลเวียนไปตามเลือด บางทีมันก็ไปอุดตันแล้วไปอุดตรงหัวใจก็เรียบร้อยครับ ผมไม่อยากยังไม่ถึงเวลานะครับ ผมก็เลยแล้วเปลี่ยนดีกว่านะครับ แล้วก็ที่หายไปเนี่ยไม่ได้หายไปไหนก็อยู่บ้านหาทำนู่นทำนี่นะครับ จนสุดท้าย นะผมก็เริ่มเข้าโหมด จริงจังกับการดูแลร่างกายแล้วฮะตอนนี้ก็คือไปเสพติด <laughs> การดูรายการของคุณหมอช่องหนึ่งแล้วกันนะ ก็เกี่ยวกับการทำ IF นะครับก็คือ intermittent fasting อะไรสักอย่างเนี่ยผมว่าไม่ค่อยรู้เนาะ นะครับแต่ก็ประมาณนี้การทำ IF ก็คือการอดอาหารเป็นช่วงๆนะครับ ผมก็เฮ้ยวิธีนี้แหละมัน work นะครับ ช่วงนี้ก็เลยทำได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแหละ ผมทำ IF ก็ตีซะว่า 22-2 ละกันเพราะว่าผม ไม่ถึงขนาดที่ 23-1 นะครับก็คืออด 23 รับประทาน 1 ชั่วโมงเนี่ยผมไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ ก็เริ่มทำความรู้สึกก็เริ่มดีขึ้นนะครับ ในเมื่อผมทำ IF เนี่ย แล้วผมก็จะมาทำ กินด้วยเนี่ยซึ่งกินถ้าผมจะมากินแบบ ธรรมดา ก็คงไม่มีใครอยากดูนะ มันก็ต้องกินแบบตามช่องที่เขากินกันนะครับซึ่งมันก็จะเกิด การเขาเรียกว่าอะไรขัดแย้ง มันเกิดการขัดแย้งกัน กับสองความคิดของผม ผมก็เลยเฮ้ยไม่ได้เราต้องเลือกสักทางหนึ่งนะครับระหว่าง จะสายกินก็จัดเต็มที่นะครับหรืออีกทางหนึ่งคนดูก็อาจจะไม่ค่อยมีใครอยากดูนะครับ แต่ผมว่าผมไปทางนี้ดีกว่าเพราะว่า ถึงจะไม่มีคนดูก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า ผมทำเพื่อร่างกายของผมเพื่อตัวผมเองนะครับ นะ พูดไปเสียยืดยาวผมก็เฮ้ย เราก็มาทำรายการ ใหม่ดีกว่านะครับก็ชื่อรายการ Top to Talk นะครับก็เป็นการพูดคุย ประสบการณ์ชีวิตเอ่ย อะไรต่างๆนานาที่ผ่านมาสุขภาพร่างกายทำนู่นทำนี่อะไรประมาณนี้มานั่งเล่าให้ทุกคนฟังดีกว่านะครับ ก็นั่นแหละครับประมาณนี้นะครับผมก็เริ่มมาได้1อาทิตย์แล้วก็คิดว่าคงจะ เป็นคลิปออกแนวนี้ละกันทุกๆวัน ไม่ใช่ทุกวันสิผมจะทำแบบนี้ทุกๆวันแต่การลงคลิปผมจะลงแค่วัน อังคารพฤหัส แล้วก็เสาร์อาทิตย์นะครับลง4วัน อังคารพฤหัสแล้วก็เสาร์อาทิตย์นะครับ ก็วันนี้เป็นวันเสาร์ก็ลงวันนี้คลิปแรกเปิดตัวเลย รายการ Top to Talk นะครับ ก็ บอกก่อนเลยนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยผมไม่ได้เป็นหมอไม่ได้เป็นนักโภชนาการ ไม่ได้เป็น นักกายภาพบำบัดหรืออะไรสักอย่างผมเป็นคุณครูครับเป็นคุณครูท่านหนึ่ง นะครับสอน วิชาคณิตศาสตร์นะครับ แต่คือ มันเกิดอาการอ้วนเวียนหัว ทำอะไรก็อึดอัดนะครับผมก็เลยอยากลดน้ำหนักดูนะครับ เครื่องออกกำลังกายนี่ผมซื้อมาเยอะนะ จนเพื่อนล้อว่าซื้อมาตากผ้าหรืออะไร นะครับ มีหลายอย่างหมดตังค์ไปก็หลักหมื่นนะครับ ในเครื่องออกกำลังกายนี่แหละ นะครับก็ อย่างว่านะครับก็เดี๋ยวทุกคนก็จะมาผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาบางครั้งเคยเดินผิดพลาดหลายๆอย่างนะครับ ก็จะมาแชร์ประสบการณ์เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจให้กับ น้องๆหรือเพื่อนๆหรือเด็กๆในวัยที่กำลังโตนะครับบางอย่างเราอาจจะไม่ทันได้คิดมากนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็พูดคุยเนาะ